อ่ะโอเคนะครับ ก็ สำหรับที่เราสอนไปเมื่อคืนเนาะก็มีบางส่วนที่ผมอธิบายไม่เคลียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอันนี้ใหม่แล้วให้เราทำตามคลิปนี้นะครับ ใครทำแตกต่างจากคลิปนี้ไปเนี่ยเดี๋ยว ให้กลับมาทำใหม่นะ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งไฟล์ไปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ จะแชร์กันไปให้อีกรอบหนึ่งก็เช็คในอีเมลเนาะอ่ะหรือจะ refresh ในหน้า Google Sheet เลยก็ได้นะครับ โอเค อ่ะวิธีการคือทำยังไง พอเราทุกคนเนี่ย เปิดขึ้นมาปุ๊บทุกคนจะมีไฟล์ที่ผมแชร์มาให้ใช่ไหมครับ คือไฟล์ที่เป็นตารางระบบใหม่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไอ้ศูนย์ศูนย์เนี้ยแล้วก็ ศูนย์ศูนย์ หน้าที่คนทำงาน สอง ไฟล์นี้คือ ศูนย์ศูนย์ นะ อันนี้คือ ศูนย์หนึ่ง นะครับ copy of ศูนย์หนึ่ง สิ่งที่ทำประจำกับ copy of ศูนย์ ศูนย์สอง คือ business information นะครับ ไอไฟล์ตัวที่เราจะแก้ไขและทำให้มันเป็น สำหรับแชร์ต่อ และสำหรับเราใช้เองเนี่ย เราจะทำแค่ สอง ไฟล์นี้นะ นะครับ แค่ไฟล์ copy of กับไฟล์ ศูนย์สอง นะ เอ่อ copy of ศูนย์หนึ่ง กับ copy of ศูนย์สอง นะครับ แค่นี้นะ ส่วนไอ้สองตัวเนี้ยครับ ข้างล่าง ศูนย์ศูนย์ สอง ตัวเนี้ย ให้เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ปล่อยไว้เฉยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสองตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ รับไฟล์เฉยๆ นะ เดี๋ยวพอที่เราสอนเนี่ยนะครับ เราก็แค่แชร์ไฟล์เนี้ยให้เขาต่อ แค่นั้นเอง อ่ะ เรามาดูรายละเอียดเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำยังไงโอเคนะครับ อันดับแรกเลย ผมขอพูดถึงไฟล์ ศูนย์หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ ไฟล์ ศูนย์หนึ่ง ก่อน ไฟล์ ศูนย์หนึ่ง ครับ วิธีเราต้องทำนะครับ ก็คือว่าคลิกเข้าไปในไฟล์นะครับ จากนั้นเนี่ยนะ ก็ให้เราทำการกดตรงคำว่าไฟล์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เขียนว่าไฟล์เนาะ อ่ะ กดไปครับ แล้วมันจะมีคำว่า make a copy นะครับ หรือภาษาไทยเขียนว่าทำสำเนานะครับ เราก็กดทำสำเนาเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ นะครับ เอาคำว่า เนี่ย copy พวกเนี้ยออกนะครับ เอาออกเลยนะ ให้เหลือแค่คำว่าสิ่งต้องทำประจำทุกวันนะครับ แบบนี้เราก็กดโอเค จากนั้นเนี่ยไฟล์มันจะทำการทำซ้ำไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ดูถ้าดูข้างบนนะครับ ชื่อเป็นชื่อไฟล์ละสิ่งต้องทำประจำเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กลับมาที่ไอไฟล์นี้ใหม่ กลับมาที่ไอไฟล์ตัวที่เป็นไฟล์ต้นฉบับใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ นะครับ make copy มันอีกรอบนึง หรือเอ่อทำสำเนามันอีกรอบนึงนะครับ และครั้งนี้นะครับ ให้เราลบออกเหลือคำว่า copy of สิ่งต้องทำประจำ แบบนี้นะครับ ให้เหลือแค่นี้นะ แล้วกดโอเค มันจะเป็น สอง ไฟล์ขึ้นมาครับ เราทำสำเนาไปแล้วสองไฟล์ ถูกต้องไหม ไฟล์ตัวแรกเนี่ยก็คือไฟล์สิ่งที่ที่ต้องทำประจำนะครับ ไฟล์ตัวนี้คือเราใช้เองนะครับ ไฟล์ตัวนี้คือเราใช้เองนะ อ่า หรือเราหรือใครบางคนจะใส่ชื่อตัวเองไปด้วยก็ได้ครับ ใส่ตรงนี้ไปด้วยก็ได้ อ่า ใส่ชื่อตัวเองไปด้วยก็ได้ อ่ะ แบบนี้ครับ โอเค อันนี้คือไฟล์ที่เรา เอ่อทำขึ้นมาเองนะครับ ไว้ใช้เองนะครับ ส่วนอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ไฟล์ที่เป็นคำว่า copy of แต่ไม่มี ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือไฟล์ที่เราจะส่งต่อนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เราจะไว้ส่งต่อให้กับคนที่เราจะสอนต่อนะนะครับ แบบนี้ อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะครับ copy of ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า มีคำว่า ศูนย์หนึ่ง เป็นต้นฉบับอยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรานะครับกดไปที่ sheet at home เนี่ยปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะ อ่ะโอเค เราจะเห็นได้ว่านะครับ ไฟล์ที่เป็นสิ่งที่ต้องทำประจำเนี่ย มันจะมาละ สาม ไฟล์ อ่ะทวนใหม่นะครับ อันนี้เราใช้เอง อันนี้เราส่งต่อ ส่วนอันนี้ต้นฉบับ ต้นฉบับเนี่ยให้เรากดจุดจุดจุดแล้วกด remove มันออกไปครับ โอเคสำหรับไฟล์ตัวแรกเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ตัวแรกเสร็จแล้วนะนะครับ สิ่งที่ทำประจำเสร็จแล้ว อ่า ต่อไปครับก็คือไฟล์ตัวที่สองนะครับ business information ทำเหมือนเดิมเลย อ่ะ เรามาทวนกันว่าทำยังไง แต่ก่อนอื่นขอไปปิดแท็บสองตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะทำเสร็จปุ๊บปิดไปเลยนะ โอเค สองนี้เสร็จละ อ่ะทำตัวนี้ทำยังไงนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะ ก็ไปตรงไฟล์ อ่ารอมันโหลดนิดนึงนะครับ รอมันโหลดนิดนึงนะ โอเค นานแท้นะครับ อ่ะ ไปตรงไฟล์แล้วก็เนี่ยครับ make a copy มันนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ครับเหมือนกันเลยนะ อันนี้ให้เราตั้งชื่อว่า business information เครื่องผมค้างละอ่ะ โอเค business information นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็เติมชื่อเราไปหน่อยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ปึ้ง มันจะเปิดไฟล์อันใหม่เนาะ โอเค ไฟล์อันนี้คือไฟล์ที่เราใช้เองนะครับ ไฟล์ที่เราใช้เองนะ ต่อไปนะครับก็คือเราจะทำไฟล์ที่ไว้ทำสำเนาเนาะสำหรับการส่งต่อนะครับ เราจะทำไฟล์ส่งต่อนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ตัวนี้ครับ แล้วเราก็ไปตรงไฟล์ใหม่นะครับ กลับไปที่ตัวต้นฉบับนะ copy of ศูนย์สอง นะครับ แล้วเราก็มาทำสำเนามันใหม่นะครับ make a copy มันใหม่ และอันเนี้ยนะครับ ให้เราลบเหลือแค่คำว่า copy of business information แค่นี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเรากดโอเคเลยนะครับ ปึ้ง มันก็จะมี สอง ไฟล์ขึ้นมาให้ละนะครับ ไฟล์ตัวแรกเนี่ยก็คือไฟล์เราใช้เองตรงนี้ กับอีกไฟล์ตัวนึงเนี่ยคือเราเอาไว้ส่งต่อนะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็กลับมาที่ต้นฉบับครับ อ่า กลับมาที่ต้นฉบับ แล้วเราก็จิ้มไปตรงหน้าแรกของชีตตรงเนี้ยนะครับ จึ๊บ จิ้มไปเหมือนเดิม โอเค ที่เราเห็นต่อจากนี้นะครับ มันก็คือ อ่ารอมันโหลดนิดนึง อ่ะ นะครับ มันก็คือมันจะมีไฟล์ อ่ะ ไฟล์นี้ใช้เอง ไฟล์นี้ส่งต่อ ไฟล์นี้ต้นฉบับใช่ไหมครับ ต้นฉบับสังเกตจะมีรูปคนอยู่นะครับ ต้นฉบับเนี่ยให้เรากดแล้วก็ remove นำออกเลยครับ โอเค เสร็จละนะครับ เรียบร้อยละนะ จากนั้นเราก็ refresh หน้านี้สักรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ refresh สักรอบหนึ่ง ไอ้สองแท็บเนี้ยข้างบนเนี้ยปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลย ปึ๊บ โอเค แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว แค่นี้นะ สังเกตว่าเราจะไม่ยุ่งกับไฟล์ ศูนย์ศูนย์ อ๋ออันนี้มันขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้นะครับ สังเกตเราจะไม่ยุ่งกับไฟล์ ศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ สังเกตว่าเราจะไม่ยุ่งกับไฟล์ ศูนย์ศูนย์ เลยนะ อืม เราจะปล่อยไฟล์ ศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ยไว้อย่างนี้แหละนะครับ ไม่ต้องยุ่งแค่รับมาเฉยๆอ่ะแต่ว่าเราจะส่งต่อนะครับ ถ้าพูดถึงว่าเราจะส่งต่อส่งต่อยังไงนะครับ ก็คือให้เราทำเหมือนกับที่ผมทำให้ดูในคลิปเนี้ย ทำเหมือนกันเลยนะครับอ่า แล้วก็นะครับไอไฟล์ที่ส่งต่อคือไฟล์ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็เข้าไปครับอ่า แล้วเราก็ไปกดแชร์ครับ รอสักครู่ ไปกดแชร์ครับ ปึ๊บ จากนั้นเราก็ใส่อีเมลเขาใส่เสร็จปุ๊บเรากด done ครับใส่อีเมลปุ๊บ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 เสร็จปุ๊บเรากด done อันนี้คือแชร์ให้เขาละ แล้วก็ให้เขา refresh หน้าชีตของเขานะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้เห็นนะครับไฟล์ตัวนี้กลับมาเนาะ เนี่ยครับสำหรับไฟล์ ศูนย์ศูนย์ ทำแค่นี้นะแชร์ส่งเลยแค่นี้เองเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับแล้วก็ ไฟล์อันอื่นล่ะอ่ะไฟล์ตารางระบบใหม่มันก็ทำเหมือนกันครับไฟล์หน้าที่นี้ก็ทำเหมือนกันไอ้สองอันนี้ทำเหมือนกันนะครับต่อไปก็คือไฟล์ copy off นะครับไฟล์ copy off เนี่ย มันขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะเลย own by me นะ everyone โอเคนะครับ อ่าโอเคต่อไปนะครับก็คือไฟล์ copy off ไฟล์ copy off สองตัวเนี้ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยคือเราต้องส่งต่อใช่ไหมครับเราก็คลิกเข้าไป แล้วเราก็ ไปกดแชร์ เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ใส่อีเมล ปึ๊บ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 แล้วกด done นะครับใส่อีเมลเขาแล้วกด done เรียบร้อยเลยครับมีห้าคนก็ใส่มันห้าคนเลยใส่อีเมลเสร็จปุ๊บกด enter ใส่อีเมลเสร็จปุ๊บกด enter หรือก๊อปมาวางก๊อปมาวางก๊อปมาวางก็ได้ครับห้าคนเรียบร้อยก็กด done นะครับส่งไปทีเดียวเลยห้าคนแบบเนี้ย โอเคเนาะอันนี้คือวิธีการส่งต่อ นะครับ อ่ะทวนนะครับทวนทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือว่าทุกคนจะได้รับไฟล์ที่มีรูปคนมาตั้งแต่แรกนะครับไฟล์ที่เราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับนั่นก็คือไฟล์ที่มี ศูนย์ศูนย์นำหน้าไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับแต่ว่าไฟล์ที่เป็น business information นะครับ business of ศูนย์สอง information ไอเนี้ยเอ่อ copy of ศูนย์สอง business information ตัวเนี้ยนะครับเราก็ไปทำเป็นของเรากับทำเป็นของเอาไว้แชร์ให้เราก็ลบต้นฉบับออกนะครับแล้วก็สิ่งทำประจำเหมือนกันครับก็ทำไอตัวเอ่อ copy of นะครับสิ่งทำประจำเอาไว้ส่งต่อแล้วก็ทำเอาไว้ของเราเองนะครับแบบนี้แล้วก็ลบต้นฉบับออกนะโอเคแค่นี้เองครับโอเคใครทำผิดก็ทำใหม่ให้ได้ตามนี้เนาะแล้วก็ผมก็ขยายเวลานะครับเอาให้ถึงก่อนประชุมแล้วกันนะครับเสร็จแล้วก็ส่งมานะครับเอาให้ถูกนะถ้าไม่ถูกเนี่ยค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำแล้วก็สงสัยอะไรถามเลยนะถามทันทีนะครับโอเคเนาะ อ่ะแต่ว่าวันนี้ก่อนสี่ทุ่มเราทุกคนต้องเสร็จนะครับ โอเคเนาะอ่ะแค่นี้ครับ สวัสดีครับ